ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 6 เรื่องพายุโซนร้อนเจิมปากา เนื้อหาใจความของประกาศนะครับ โดยเมื่อเวลา 16 นาฬิกาของวันนี้ 20 กรกฎาคม 2564 พายุโซนร้อนกำลังแรงเจิมปากา บริเวณชายฝั่งประเทศจีนทางตอนใต้ มีศูนย์กลางอยู่ห่างออกไปทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะไหหลำประเทศจีน ประมาณ 215 กิโลเมตร หรือละติจูด 21.5 องศาเหนือ ลองจิจูด 112.1 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกอย่างช้าๆ คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งที่เมืองเหมาหมิงมณฑลกวางตุ้งประเทศจีน ในช่วงวันที่ 21-22 กรกฎาคม 2564 ซึ่งพายุลูกนี้นะครับไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทย แต่จะส่งผลกระทบทางอ้อมนะครับ จะทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น ทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันทางตอนบน ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นไป จะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ จะนำข้อมูลข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆจากทางราชการ รวมถึงกรมอุตุนิยมวิทยา มาประกาศแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง ประกาศณวันที่ 20 กรกฎาคม 2564 เวลา 17 นาฬิกา ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ